านพ่อรู้ว่าหนูอยากเล่นยางรถนะ เดี๋ยวพ่อจัดให้ลูก เอาแบบสักสองซิงเกิลเลย แต่อย่าเอาไปแบ่งชื่นนะ ต้องตกลงกันก่อน Thank you ก่อน สวยๆก่อน แทงกีฬาในร่มก้มแล้วแทง นี่ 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 เฮ้ย จะลองเป็นด่างผู้สาว ชี รีบเล่นดิ เดี๋ยวนายพล จัตวามาแล้ว งานเข่าเด้อ หืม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  หืม นี่ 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 เอ่อ ช่วง อีกวันนี้ สองสามวันนี้นะครับผมอะ ไปซื้อของที่ตลาดนะครับ เลยน่าจะมาไม่ทันพระ แทงไม่ยั้งเลย นี่ นี่ งัดขึ้นโชว์ นายพลมาก็ต่างคนต่างอยู่ลูกเอ้ย งายาวขึ้นเยอะ อะ ชึบ ชึบ นี่ครับ จับยางรถมาทำเมีย นี่ แทงแล้วแทงอีก ใช้ทั้งงาแทง ใช้ทั้งพุงแทง ใช้ทั้งดากแทง เดี๋ยวเอา เอาคาดก่อน ผมเห็นเขาเล่นแล้ว อืมอืม เหยียบผิด มีของเล่นไม่ดื้อ ดื้ออยู่เด้อ อืมอืมแทง เอ๊ะวันนี้แม่แม่ แม่แม่หลายคนเลยบอกว่าจะซื้อรถสิบแปดล้อให้ลูกนะลูกวันเนี้ย ลูกรู้ไหม เนี่ยวันเนี้ย แม่แม่หลายคนเขาจะซื้อสิบแปดล้อให้ลูกนะ บอกสิบแปดล้อ ยี่สิบสองล้อเลย ขนไปทั้งซุ้มพ่วงไปด้วย อื้อหือมัน คือแบบ เขาน่าจะเหมือนมันมันเขี้ยวเหมือน เหมือน เหมือนสุนัขนะเหมือนอะไรเนี่ยนะแทงเล่นนะ แต่ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาไม่ให้เล่นนะ จริงๆเขาไม่ให้เล่นนะครับ เขาอยากให้ ช้างแบบไม่รู้อะไรเลยเงี้ย คือ ถ้าสมมุติมองในมุมของวิทยาศาสตร์เนาะ ช้างก็จะได้แบบแก้เครียดในสวนสัตว์เงี้ย เขาจะมีของเล่นให้ช้างนะครับ มีของเล่นมีเหยคือนะ มีของเล่นมี อะไรต่างๆให้ช้างเล่นน่ะ ในสวนสัตว์อ่ะ เพื่อให้ช้างคลายเครียดนะครับ พอเขาเล่นเหนื่อยเล่นเบื่อนี่เอง ครับ แต่ว่าในในทางของคุณตาผมก็เข้าผมก็เข้าใจแหละ แกก็จะคิดว่า ถ้าถ้าเหมือนเราอะ เขียนหนังสือใช่ไหม เราไม่เคยเขียนเราก็เขียนไม่เป็นนะครับ แต่เราเขียนทุกวันเราก็จะเขียนชำนาญมาก สมมติถ้าเราเปรียบอันนี้เป็น เป็น สุนัข เอาพูดง่ายๆครับแกกลัว มันจะชินเนี่ยใช้งานจนชินเกินไป ใช้งานชินเตะคล่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ฟาดคล่องอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรหรอ ผมมองว่าเป็นการคลายเครียดครับ บัวเขียนหวยแม่หน่อยบัว จัดไปเลย ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบอีก อืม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  ใช่ครับ แต่ก็ไม่ใช่แล้วครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ อารมณ์แล้วก็ควาน อีกอย่างก็อยู่ที่ทิโซ่นะครับ อ่าบทบทช้างจะเป็นนะครับ ถึงเวลายังไงก็เป็นนะ บทช้างดีดีตั้งแต่เด็ก โอ้ยช้างคอยดีจังสันจังซี่ ถึงเวลาเป็นก็เป็นนะ ไม่ว่าแต่ช้างใครนะขนาดไม่ได้ฝึกไม่ได้สอนก็ยังเป็น อืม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  มีคนถามว่าช้างทำไมไม่ไม่มีไข่คะ ผมว่าบัวบานน่าจะบอกว่าไข่ผมใหญ่เกิน ออกมาอยู่ข้างนอกเดี๋ยว สัตว์เชือกอื่นจะอาย บัวบานผมเป็นคนดีจริงนะ เอฟ ซี ลูกผมเป็นคนดีครับ ดีกับผมไหม แม่แม่มาก็ไล่หมดอะ My sister and her her อะไรเนาะไม่ใช่ and her her อะไร are in the my home town right เออ now อ่านไม่ออก over by covid ครึ่งปีแล้ว เยอะ half year เนาะ อ่านอังกฤษออกเฉย โอเค you know เออ นี่ดึงเลย โอ้สามี ใช่สา อาจึกอาจึก ว่าโทรศัพท์สิ เออ เฮ้ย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  แปลหน่อยแม่ บัวบาน is boy โอเค yeah snack snack fish fish อะไรครับ snack snack fish fish you know อืม
ยายมันได้มา
Yes a boy เอียงครับ
ยายเดินเดินทางนี้บ่
พูดอะไรครับ
ยาย
พี่ใหญ่
เออมันได้มาพี่บ่บ่เห็นคนอยู่อยู่บุญเลย
บ่ฮู้ครับ
มันจะเปลี่ยนรถอยู่ให้มันมาลงนี่ว่า บอกคุณนะ ทางตาตาเขา เจ้าไปทางไหน
นะ เป็นหนุ่มเขาก็ต้องนิสัยเปลี่ยนอยู่แล้วครับแม่ๆต้องระวังเขานะเป็นหนุ่ม ผมว่าเขา ช้างทุกเชือกเป็นหนุ่มตัวผู้นะมีโอกาสที่จะ ทำลาย ทำร้ายมนุษย์นะครับอยู่ที่เราระวังอยู่ที่ เราระวังมากกว่าแหละนะครับเราระวังขนาดไหน ดูบัวบานก็รู้ครับ คือเขาแกล้งนะแม่แม่ เอฟ ซี ก็ดู เอ่อน่ารักดีนะ แต่ถ้าถ้าโตกว่านี้อันตรายมากนะครับบัวบาน บัวบัวนิสัยดีครับถ้าเจียวจับนะถ้าควานจับ อยากให้เจอลากหนึ่งเวลาจะจัดให้ กิ้งอยู่หน้านี้เลยครับแม่ไม่อยากจะคิด ช้างทำไมไม่มีไข่เพราะว่าช้างไข่ใหญ่อีอี ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาอีสานนะเขาจะชอบแซว แซวลูกลูกที่กำลังจะโตกันไว้นะ มุเจ้าเตรียมเงินไว้เลยนะ บอกแม่แม่เตรียมตังค์ไว้เลย เขาจะแซวลูกกันเล่น โตมานี่ตีกันแน่เลย เตรียมเงินไว้เสีย แต่พลายเบิร์ดพ่อเขานิสัยดีนะครับ เวลาตกมันก็ควานเขาก็ไม่เข้าใกล้นะก็ผูก ไว้อะ บัวก็เหมือนกันแหละ ตกมันนี่เป็นอีกแบบนึงอะ อืมอืม เดี๋ยว เอฟ ซี อยากดูบัวกลิ้งมา <laughs> กลิ้งไปไหนอะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โตไวแล้ว ผมนะ ถ้าเป็นผมอยากให้ช้างนอน ผมจะให้เล่นอย่างนี้แหละ เล่นแล้วก็กินเยอะๆนะครับ แล้วก็นอน อืม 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 แทง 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 แทงเข้าไป แทงเข้าไป โอ้ เดี๋ยวไลฟ์สดใหม่ก่อน ครับ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรมาคุย เอฟ ซี ฟังอีก สวัสดีครับ